สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือน ตุลาคม 2566 ดาวราหูย้ายในวันที่ 17 ตุลาคมนี้แล้วหลายๆสำนักหลายๆหมอดูมักจะกล่าวอ้างถึงเรื่องของการต่างประเทศซออาจจะไม่ได้เห็นดีเห็นงามหรือไม่ได้คอยตามในตรงนี้สักเท่าไหร่แต่ซอกลับไปมองในเรื่องตรงนี้ว่านะครับชาวราศีกรกฎคงต้องดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่าปกตินะครับหลายๆคนนะครับที่มีโรคประจำตัวใดๆอยู่หรือหลายๆคนที่มีอายุค่อนข้างมากแล้วนะครับควรจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองมากๆนะครับฉะนั้น หมอดูสำนักอื่นนะครับก็อาจจะกล่าวอ้างนะครับโดยเฉพาะหมอดูระดับประเทศนะครับก็กล่าวอ้างว่าการที่ดาวราหูย้ายในลักษณะนี้ชาวกรกฎนะฮะจะเป็นคุณในเรื่องของการต่างประเทศนะครับซอกลับไม่ได้มองอย่างนั้นนะอ่ะไปดูในตรงส่วนของเดือนนี้ดีกว่าที่ซออาจจะเป็นกังวลใจของชาวราศีกรกฎก็คงเป็นในเรื่องของ บุคคลรอบข้างเบียดเบียนให้เดือดเนื้อรำคาญใจร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางฉะนั้นคนที่อยู่รอบข้างเราไม่ใช่แค่พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนฝูงคนรู้จักมันหมายถึงคนรอบข้างจริงๆจะเป็นเพื่อนบ้านจะเป็นอะไรเป็นได้หมดเลยนะฮะฉะนั้นก็คงต้องขอฝากเตือนว่าชาวราศีกรกฎมีโอกาสโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อย่างชัดเจนนะครับซึ่งลูกชายซ้อก็เป็นชาวกรกฎตอนนี้ก็ได้ย้ายจังหวัดนะครับมีแนวโน้มจะต้องย้ายไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งละฉะนั้นเขาก็เตรียมเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยฉะนั้นชาวกรกฎ ก็คงต้องบอกว่ามันมีโอกาสในเรื่องของการที่จะขยับขยายในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับฉะนั้นก็อาจจะ เป็นความเดือดร้อนบางประการแล้วถ้าเป็นเรื่องภายในครอบครัวล่ะก็อาจจะต้องบอกว่าระมัดระวังการทุ่มเถียงการขัดแย้งใดๆกับคนร่วมสายโลหิต ฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็คงต้องบอกว่านะครับจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา หรือคุณปู่ย่าตายายใดๆนะครับก็อาจจะมีความขัดแย้งบางประการที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวฉะนั้นก็พึงระมัดระวังนะครับชาวกรกฎทั้งหลายนะครับ คำพูดคำจาใดๆก็ควรต้องพึงระมัดระวังนะครับการพูดอะไรที่ผิดนิดผิดหน่อยนะครับไม่ได้เจตนาฉันก็พูดไปตามเนื้อผ้านะครับฟังแล้วมันดูขัดหูก็ทะเลาะกันซะอย่างนั้นนะครับหรือไปแล้วกับเพื่อนบ้านนะครับโอ้ยอย่างนั้นโอ้ยอย่างนี้นะครับอ้าวมาหาว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้ก็กลายเป็นทะเลาะกันได้ฉะนั้นก็คงต้องฝากเตือนนะครับไอ้คำว่าคนรอบข้างนี่มันกว้างจริงๆและถ้าจำต้องมาเบียดเบียนให้เดือดเนื้อรำคาญใจจอดรถขวางหน้าบ้านหรือเปิดเพลงเสียงดังหรือทำให้อึกกระทึกคึกโครมหรือทำให้เราไม่สงบสุขในการครองชีวิตนั้นนะครับก็มีกลิ่นไออยู่พอสมควร ฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าฝากเตือนให้หนักแน่นและมีสติ ไปดูเรื่องเงินเรื่องทองนะครับดาวการเงินดาวการทองของชาวราศีกรกฎก็บอกแล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่หรือมีกลิ่นไอในเรื่องของการเดินทางชีพจรลงเท้าใดๆจะเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ไปกลับไปเที่ยวบ้านหรืออาจจะไปท่องเที่ยวนะครับก็เป็นไปได้ฉะนั้นชาวกรกฎนะครับก็จะต้องหมดเปลืองกับเรื่องหลักเหล่านี้ใช่หรือไม่บอกว่าใช่เลยนะครับและหลายๆคนก็อาจจะหมดเปลืองกับคนในครอบครัวเช่นต้องจ่ายนู่นซื้อนี่นะครับให้คุณพ่อให้คุณแม่ก็อาจจะทำให้เรานั้นสิ้นเปลืองเงินทองอยู่พอสมควรฉะนั้นชาวกรกฎทั้งหลายก็ต้องระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยเงินแล้วดาวการเงินไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอนะครับบอกเลยว่าเรื่องของรายรับก็ยังพอไหวแต่เรื่องของรายจ่ายนี่สิอาจจะปวดหัวสักเล็กน้อยแล้วใครที่คาดหวังในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับก็คงต้องมองไปในช่วงปลายเดือนตุลาคม แล้วก็ต่อยอดไปในเดือนพฤศจิกายนจะมีทิศทางที่ดีนะครับเพราะได้รับกระแสจากดาวศุภเคราะห์ ฉะนั้นการได้รับกระแสจากดาวศุภเคราะห์ก็เป็นผลดีกับดวงชะตาที่จะทำให้หลายๆคนที่จะมองในเรื่องของเงินเดือนเรื่องของเอ็กต้านะครับหรือเงินโบนัสปลายปี หรือเงินตกเบิกใดๆนั้นนะครับจะเป็นผลดีกับดวงชะตาหรือแม้แต่ใครที่กำลังมองในเรื่องของเงินกู้ ก็ต้องมองในช่วงตั้งแต่กลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นต้นไปแล้วก็ต่อยอดไปในเดือนพฤศจิกายน ไปดูในเรื่องของการงานนะครับดาวการงานก็มีกลิ่นไอที่ดี ฉะนั้นก็เชื่อเถอะว่าชาวราศีกรกฎจะได้รับการโปรโมทงานโปรโมทเงินก็อย่างที่ลูกชายซ้อนะครับได้ยกย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ย้ายบริษัทไปอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ก็ได้เงินเดือนที่ดีงามกว่าเดิมนะก็เป็นผลดีกับดวงชะตาของชาวกรกฎฉะนั้นชาวกรกฎถ้าจะคาดหวังใดๆในเรื่องของเงินทองคาดหวังใดๆในเรื่องของการงานก็มีดาวศุภเคราะห์โคจรสัมพันธ์และจะโคจรสัมพันธ์ลักษณะนี้ อย่างเด่นชัดนะซอใช้คำว่าอย่างเด่นชัดนะฮะหมอดูจะบอกว่าโอ้ยอีกเรื่องหลายเดือนอะไรประมาณแต่ซอใช้คำว่าเด่นชัดเนี่ยประมาณอีกสัก2เดือนหรือ3เดือน ฉะนั้นก็ดีใจกับชาวกรกฎด้วยนะครับที่ดาวการเงินนั้นจะเด่นชัดจากกลางเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับนะฮะจากกลางเดือนตุลานะฮะกลางเดือนตุลาเป็นต้นไปไปอีกสัก2เดือนหรือ3เดือนฉะนั้นไม่ว่างานเอ่ยเงินเอ่ยนะครับถ้าคุณไม่ใช้อีโก้ไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้ความใจร้อนในการทำงานจริงๆก็คงไม่เกิดความเสียหายเพราะมีดาวศุภเคราะห์โคจรสัมพันธ์และให้คุณแก่ดวงชะตาผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การเอ็นดูและสนับสนุนในดวงชะตาของคุณไปดูในเรื่องของความรักความใคร่ตัวนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่แตกต่างด้วยดาวราหูนั้นยกแล้ว ฉะนั้นความวุ่นวายในเรื่องของความรักนั้นนะครับอาจจะลดน้อยถอยลงทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสจะราบรื่นและหลายๆคนมีโอกาสลั่นการ์ดวิวาห์ในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีอย่างแน่นอนฉะนั้นก็ดีใจกับในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีกรกฎที่ดาวราหูมันจืดจางลงไปแล้วซ้อใช้คำว่าจืดจางซ้อไม่ได้ใช้คำว่ามันหายไปไหน ฉะนั้นเมื่อมันจืดจางนะครับไม่ได้ส่งผลร้ายอย่างรุนแรงเหมือนที่ผ่านมา ฉะนั้นชาวกรกฎนะครับท่านใดที่ประคับประคองจนผ่านพ้นเดือนตุลาคมไปได้ก็จะเป็นผลดีในเรื่องของความรักขอให้โชคดี